Amazing Tarot Amazing Tarot ว้าว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปฏิทินการยกย้ายดวงดาวแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ และเป็นที่ตื่นตาตื่นใจนะคะ หรือบางคนก็รู้สึกกังวลใจมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาไขปริศนานี้ในเรื่องของการพยากรณ์เกี่ยวกับดาวเสาร์ย้ายราศีค่ะ ถือว่าเป็นวันสำคัญทางโหราศาสตร์นะคะ เนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยเขาจะยกย้ายนะคะ ย้ายออกจากราศีกุมที่เขาอยู่ และเขาก็จะวิ่งไปบินไปเข้าสู่ราศีมีนนะคะ ในช่วงวันที่นะคะ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 ทีนี้ระยะเวลาที่ดาวเสาร์นะคะ จะสถิตอยู่ในราศีมีน จะยาวนานไปประมาณ 2 ปี 4 เดือนนะคะ หรือไปจนถึงเมษายน พุทธศักราช 2571 นะคะ เรียกง่ายๆว่า 2 ปีกว่ากันเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นผลกระทบตามความเชื่อทางโหราศาสตร์คือ เขาบอกว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความเหนื่อยยากนะคะ แล้วก็เป็นการสร้างเนื้อสร้างตัวการพลิกเรื่องราวของชีวิตครั้งใหญ่นะคะ ย่อมส่งผลกระทบต่อทั้ง 12 ลัคนาราศีบอกเสมอว่าทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์แน่นอนค่ะ
ในตำรับตำราจะบอก
พระเสาร์นี้ทางโหรถือเป็นหัวหน้าฝ่ายบาปพระเคราะห์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่จำเป็นจะต้องกังวลใจนะคะ เพราะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงวงกว้างเท่านั้น และแต่ละดวงชะตาจะมีดาวดวงอื่นที่ประกบอยู่แล้ว ทุกคนจะมีแต่ความโชคดี มีเรื่องให้เราปรับเปลี่ยนชีวิต มีเรื่องให้ท้าทายชีวิต เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ดาวพระเสาร์เนี่ยไม่ได้เพิ่งมายกย้าย ยกย้ายแล้วคุณก็เคยเจอมาแล้วค่ะ แล้วคุณก็ผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้ นั่นหมายถึงคุณเคยผ่านมาแล้ว แค่ทำทุกวันให้มีความสุขก็พอ เพราะฉะนั้นคำพยากรณ์จึงเป็นเพียงภาพรวมนะคะ และเราจะพยากรณ์กันแบบเหมือนเพื่อนคุยกัน จึงไม่ค่อยมีศัพท์อะไรมากมายนะคะ เป็นการสื่อสารแบบภาพรวมเท่านั้น ขอให้คุณสบายใจค่ะ กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot จ้า มาแล้วนะคะ ตีฆ้องร้องประกาศก้องให้รู้ว่าพ้นเคราะห์แล้วจ้า มาเลยค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าในช่วง 2 ปีกว่านี้เมื่อดาวเสาร์ยกย้ายอิทธิพลเขาเนี่ยจะส่งผลอะไรให้ชาวลัคนาราศีสิงห์กันบ้าง คุณเข้าใจคำว่าดาวเสาร์ไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ดาวพระเสาร์อธิบายเมื่อต้นคลิปแล้ว ทีนี้เรามาเจาะดวงของคุณแค่เพียงดาวดวงเดียว แต่ละคนก็จะมีดวงดาวอยู่ในตำแหน่งชีวิตแตกต่างกันนะคะ แต่ถ้าเรามาโฟกัสที่ดาวเสาร์ยกย้ายนะคะ นั่นคงต้องเรียกได้ว่าเราพ้นในช่วงของ ความกดดันต่างๆ พ้นจากสิ่งที่เคยเข้าสู่โหมดที่มันเหมือนกับว่าแข่งขันเคราะห์หนักนะคะ ระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่าง พอเข้าสู่วันที่ 13 กุมภาเป็นต้นไปนะ เมื่อดาวเสาร์ยกย้ายก็ถือเป็นช่วงเวลาที่พ้นจากสิ่งที่เรียกว่าเคราะห์หนักๆ กรรมหนักๆ ก็แล้วกันนะคะ การที่ เขาเรียกว่าดาวเสาร์เนี่ยนะคะ เขาจะอยู่มานานกว่า 2 ปีครึ่งนะคะ แล้วก็เล็งลัคนาคุณเนี่ย มันก็จะทำให้คุณรู้สึกอึดอัด หลายสิ่งหลายอย่างที่เรียกว่าปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ้นส่วนก็ตาม หรือปัญหาในภาพรวมของความสัมพันธ์ ครอบครัวคู่รักก็ตาม จากนี้เป็นต้นไปนะ มันจะมีความเบาสบายขึ้นนะคะ จากการที่เขาย้ายออกไปนั่นเอง ความเครียดที่สะสมมามันจะเริ่มจางหาย ดวงของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะเปลี่ยนไปสู่มุมมองที่เป็นความสบายใจมากขึ้น อิสระในการใช้ชีวิต อิสระในหลายสิ่งหลายอย่าง และการตัดสินใจที่เขาเรียกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ไม่ต้องหนักอกหนักใจ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยไปตกเข้าสู่เกณฑ์มรณะ นั่นหมายถึงมันจะเป็นเรื่องราวของสุขภาพ ซึ่งสุขภาพของคุณน่ะมันก็จะเกี่ยวพันกับพวกกระดูกข้อต่อและเอ็นนะคะ การเดินเหิน การเลื่อนล้ม การชนนู่นชนนี่ ความซุ่มซ่าม มักจะเกิดขึ้นกับคุณได้นะ คุณก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ แล้วก็ในเรื่องของ สิ่งที่เคยเกิดขึ้นที่ผ่านมา มันเหมือนเราได้เข้าใจคนมากขึ้น มันส่งผลให้จากนี้เป็นต้นไป คุณจะเหลือแต่เพื่อนที่มีคุณภาพก็ตาม มิตรที่ดีก็ตามนะคะ พบเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆ คนใหม่ๆ ก็อยู่ในเกณฑ์ของกัลยาณมิตรที่ดี ก็ถือว่าหมดเวลาที่เราจะให้โอกาสคนที่นิสัยไม่ดีอยู่ข้างกาย ก็คือคัดกรองคนนั่นเองนะคะ คัดกรองคน ตัดคนทิ้งนะคะ โดยที่คุณเลือกที่จะเป็นฝ่ายเดินออกจากความรู้สึก ของความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ก็ถือว่าเป็นเวลาที่หลุดพ้นของคุณจริงๆ ทีนี้เรามาโฟกัสที่ดวงงานกันแบบเจาะลึกของชาวลัคนาราศีสิงห์เนาะ ดวงการงานของคุณน่ะนะคะ เขาถือว่าเป็นช่วงลมเปลี่ยนทิศปรับเปลี่ยนทิศทาง มันก็ยังมีความเป็นพลังงานลมเนาะ มันก็ยังมีความมีแรงกระเพื่อมอยู่บ้าง แต่คุณจะรู้สึกว่ามันปลดล็อก มันคลายเครียด มันคลายกังวล ความกดดันต่างๆ มันอยู่ในจุดที่รับมือได้ หรืออาจจะไม่ได้คิดมากอีกแล้วก็ตามกับเรื่องนั้นๆ จากที่เคยคิดหนักก็จะไม่คิดมากแล้วนะคะ ทำให้ สิ่งที่ผ่านมามันก็ได้เข้าใจนะ แต่มันก็จะลากยาวบางเรื่องมาหน่อยนะคะ ก็คือความขัดแย้งกับหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงาน นะคะ หรือผู้ใหญ่ที่คอยกดดันคุณน่ะมันก็ยังคงคาราคาซังอยู่ แต่มันจะมีทิศทางที่ดีขึ้น มันมีโอกาสที่ปัญหาเหล่านั้นน่ะ มันจะยุติลงนะคะ งานใดๆก็ตาม โปรเจกต์ยากๆ หรือเรื่องอะไรก็ตามที่มันคาราคาซังข้ามปีมา 2 ปีที่ผ่านมา มันจะได้ข้อตกลงที่ดี ได้บทสรุปที่ดี ได้ผลลัพธ์ที่ออกมาชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าการทำงานเนี่ย ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเนี้ย มันจะเป็นงานที่โดดเด่นในด้านงานเบื้องหลังเนาะ การจะพูดง่ายๆ บางคนก็เข้าใจคำว่าปิดทองหลังพระนั่นแหละเนาะ มันเป็นงานที่อยู่ คือคนอื่นสำเร็จ คนอยู่ตรงนั้นนะเขาสำเร็จ แต่การขับเคลื่อนความสำเร็จนั้นก็จะมีคุณเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนั้นๆ มันก็เท่ากับว่าพิสูจน์ผลงานของคุณนะคะ และในงาน เบื้องหลังที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ บางทีอาจจะเป็นงานลับๆ งานเฉพาะทาง งานที่คุณไม่เปิดเผย การเก็บเป็นความลับกับอาชีพเสริมที่ตัวเองมี การทำอะไรไม่ต้องป่าวประกาศ ไม่ต้องบอกนะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ก็ถือว่าเป็นงานลับงานเบื้องหลังได้เหมือนกันนะคะ และอาชีพที่โดดเด่นก็จะเป็นอาชีพด้านที่อยู่เบื้องหลังวงการบันเทิงนะคะ ผู้ประกอบการอยู่เบื้องหลังวงการบันเทิง ผู้เตรียมสคริปต์นะ หรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มที่ทำงานวิจัยต่างๆนะคะ หรืองานสอน หรืองานที่เกี่ยวพันกับการแก้ปัญหา เพื่อให้ทุกอย่างมันลุล่วงนะคะ สายช่าง สายที่คอยแก้ปัญหา ไม่ว่าจะแก้ปัญหารถเสีย การแก้ปัญหาคาราคาซัง การแก้ปัญหาด้านไอที การทำให้ธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งขับเคลื่อน นักประสานงาน นักเจรจา นะคะ นักต่อรองนะคะ มันก็เหมือนเป็นงานลับหรืองานเสริมได้เหมือนกัน แต่ว่าทีเนี้ยในเรื่องของงานออนไลน์เนี่ย นั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะต้อง ถ้าคุณอยู่เบื้องหน้า นั่นหมายถึงคุณต้องทำเบื้องหลังด้วย แล้วก็พยายาม ดูทุกๆอันเพื่อให้งานออกมาดี นั่นหมายถึงคุณปล่อยวางอะไรไม่ได้ ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ถ้าคุณเป็นคนเบื้องหน้านะ แต่ถ้าคุณเป็นคนเบื้องหลังอยู่แล้ว มันก็เข้าจังหวะที่ดีของชีวิต ผลงานดีเป็นที่ประจักษ์ การโปรโมทที่ดี เจ้านายเล็งเห็น สิ่ง แล้วคุณอาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ เพราะคุณได้งานใหม่ๆ อาจจะเป็นที่โปรดปรานเอ็นดูของเจ้านายที่เกิดขึ้นมาใหม่ หรือเจ้านายใหม่เวียนมาก็ตาม คุณก็ไม่ต้องป่าวประกาศ ทำผลงานนั้นให้สำเร็จ จนถึงวันที่เขาประกาศออกมาในความสำเร็จนั้น แล้วไม่ต้องกลัวว่าใครจะว่าคุณจงเป็นตัวของตัวเองนะคะ งานเฉพาะทาง งานเฉพาะด้านก็จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ งานต่างประเทศ งานต่างแดนไกลๆ คุณมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานที่อาจจะมีโอกาสได้ไปติดต่อ สื่อสาร ได้ทำงาน ได้ทำธุรกิจ ได้ลงหุ้น ได้หางานใหม่ ได้เรียน หรือได้ไปขอทุนกับต่างประเทศก็มีความโดดเด่นนะคะ หรือต้องไปทำงานไกลๆ ไกลบ้าน ย้ายจังหวัดนะคะ ก็มีโอกาสเกิดขึ้น แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาด้วยคือความสำเร็จที่คุณจะได้รับจากนี้ เหมือนคุณหลุดพ้นจากหลุมดำหลุมนี้ไปเจอสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ เป็นสิ่งที่เราได้พิสูจน์ฝีมือครั้งใหม่ มันดี มันดี แต่ว่าดาวเสาร์เนี่ยเราจะรีบร้อนตะครุบความสำเร็จไม่ได้ มันค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆสบายใจขึ้น เพราะดาวเสาร์เขาก็อยู่กับเราไป2ปีกว่าๆเช่นเดียวกันนะคะ สิ่งที่จะต้องระวังในภาพรวมของเนื้องานที่คุณเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนหรือธุรกิจส่วนตัว เป็นความผิดพลาดที่มองไม่เห็นบอกแล้ว นั่นหมายถึงคุณอยู่เบื้องหน้าคุณก็ต้องเช็คเบื้องหลังด้วย คุณอยู่เบื้องหลังคุณจะต้องทำวงจรเบื้องหลังให้สำเร็จลุล่วง คุณทำงานเสริมโดยที่ไม่ต้องบอกใครงานเสริมประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณรู้ทุกกลไกของมัน จงระมัดระวังความผิดพลาดที่คุณเผลอไม่ได้ตรวจเช็ค มองไม่เห็นคิดว่าผ่านได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเอกสารสัญญา คุณมีหุ้นส่วนธุรกิจ คุณจะไม่ไปวันที่เขาประชุมไม่ได้ คุณต้องไป คุณต้องดูเอกสาร คุณต้องเคลียร์เอกสาร เพื่อให้เกิดความโปร่งใส คุณอย่าปล่อยปละละเลยไม่ได้นะคะ ต้องระวังเอกสารสัญญาหรือข้อตกลงที่แฝงไปด้วย ความเสี่ยงที่อาจจะทำให้คุณเสียหายได้ หรืออย่าฝากใครทำธุรกรรมใดๆ โดยที่คุณไว้วางใจ เอาเป็นว่าคุณทำเองดีกว่านะคะ ควรตรวจสอบทุกอย่างให้รอบคอบนะ มากๆเลยนะ ทีนี้ สำหรับคนที่ตกงานมา มันก็หมดไฟนะ มันก็เบื่อเนาะ ทำงานที่ไหนก็เบื่ออยากลาออกหรือลาออกแล้วหางานไม่ได้นะคะ เขาเรียกว่าช่วงดวงเปลี่ยนผ่าน ช่วงความอึมครึมเปลี่ยนผ่านเข้าสู่จุดเปลี่ยนใหม่ๆ แนะนำให้หาโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือหางานใหม่ๆ หรือเพิ่มเติมทักษะความรู้ใหม่ๆ ให้โปรไฟล์ของคุณมันดีขึ้น หาอะไรทำที่มีใบประกาศเนาะ เพื่อที่จะได้อัปเดตนะคะ ในเรื่องของเรซูเม่ของคุณก็จะส่งผลดี เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยเวลาว่าง ตอนนี้สมองกำลังจะเปิดละ พลังงานกำลังจะหายความอึมครึมนะคะ ความเหนื่อยล้าเริ่มดีขึ้นนะ จางหายไป เราก็อาจจะหมั่นเพียรและขยันตรงนี้เติมเข้ามา ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ทีนี้ถ้าถามว่า เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานแล้วกัน ถ้าในเรื่องเพื่อนร่วมงานบางคนคุณมีเกณฑ์ตัดทิ้งอยู่แล้วนะมิตรที่กลายมาเป็นศัตรูที่ส่งผลให้มิตรภาพเราเสื่อมไปแล้วไม่จำเป็นต้องรื้อฟื้นค่ะต่อให้เขามาง้อคุณก็ไม่จำเป็นเพราะว่ามันได้อยู่ในจุดตำแหน่งที่รู้ธาตุแท้กันไปแล้วคุณเป็นคนใหม่ได้คุณมีเพื่อนใหม่ได้ และคุณก็ระมัดระวังเพื่อนที่ มีโอกาสดึงคุณเข้าไปพัวพัน กับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะหรืออ้างชื่อคุณเพื่อให้เขาไปรอดหรือไปต่อได้คุณต้องระมัดระวังตรงนี้นะคะนั่นหมายถึงคุณอาจจะเสื่อมเสียชื่อเสียงจากเพื่อนนะที่คุณคิดว่าเขาเป็นเพื่อนแต่เขาไม่คิดว่าคุณเป็นเพื่อนจริงๆแล้วเขาจะสอบพฤติกรรมมาตั้งแต่2ปีที่ผ่านมาและณตอนนี้ไม่จำเป็นเราก็เลิกคบได้ค่ะเราเลิกคบได้นะคะ ทีนี้เรามาดูในภาพรวมคนที่ตกงานนะคะคุณจะมีเกณฑ์ได้งานใหม่อย่างที่บอกให้ไปเสริมทักษะมากขึ้นนะคะและงานใหม่ที่เกิดขึ้นมันก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันออกไปหรือจะไปแสวงโชคหรือจะไปขุดทองในต่างประเทศก็ไปเลยแดนไกลให้โชคค่ะนะคะก็ถือว่าดีมากๆดวงด้านการทำงานการได้งานความชัดเจนเรื่องงานเนี่ยจะเริ่มปรับและดีขึ้นชัดเจนก็คือเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะอาจจะประมาณช่วงหลังวันที่20พฤษภานะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยจะเข้าสู่ภพราภะคุณก็จะมีเกณฑ์ได้งานใหม่ได้งานที่ดีได้โอกาสที่ดีนะคะหรือสิ่งดีๆที่เรียกว่าดวงการงานก็จะเปิดขึ้นในเวลานี้นะคะทีนี้ ก็อย่าเลือกงานมากสิเนาะนะคะเรามาดูเดือนแห่งความที่ดวงเราเปลี่ยนดีกว่าไหนๆก็ยกย้ายกันแล้วนะคะถามว่าชาวลัคนาราศีสิงห์หลังดาวเสาร์ย้ายไปแล้วดวงของคุณจะเปลี่ยนจากความตึง ความเครียดมาเป็นจังหวะรอจังหวะหรือเข้าสู่โหมดของรับทรัพย์นะคะนั่นหมายถึงเดือนสิงหาจะเป็นเดือนที่ดีจริงๆแล้วคุณจะเปลี่ยนพฤษภาเนอะแต่ถ้าเอาพีคที่สุดเอาแบบโชคลาภมากๆมหาศาลจริงๆอะนะคะก็จะเป็นช่วงดาวประจำตัวโคจร เข้ามาทับลัคนาในราศีเกิดนะคะเขาเรียกว่าและ ได้รับแรงส่งจากดาวพฤหัสที่ดีอยู่ในตำแหน่งให้คุณน่ะก็จะเป็นเดือนสิงหาสิงหานี้จะมีโชคลาภอาจจะมีเกณฑ์ได้ข่าวดีมากๆมีโชคลาภก้อนใหญ่นะคะหรืออาจจะได้รับเรื่องราวของการเงินการทองชีวิตจะเปลี่ยนไปในมุมมองทิศทางที่โคตรจะดีขึ้นคือชัดแล้วเพราะว่าจังหวะดาวจังหวะให้คุณมันมาอีลุงตุงนางมาเต็มเลยคือทีนี้ก็พาคุณขึ้นเรือไปเลยล่ะค่ะขึ้นเรือพุ่งฉลุยไปเลยนะคะ พอ นี่คือสิงหาดีสุดนะ แต่ดวงจะเปลี่ยนพฤษภาเนาะ พฤษภามิถุนาก็จะเป็นดวงการงาน สิงหาดีสุดหลายๆเรื่องแม้กระทั่งโชคลาภนะคะ พอเข้าปลายปีพฤศจิกาธันวาเดือน11เดือน12คุณมีโอกาสได้ เดินทางไกลด้วยนะคะ หรืออาจจะมีการลงทุนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นช่วงปลายปี เขาถือว่าส่งท้ายปีรับทรัพย์กันไปนะคะ อยากได้โชคลาภอะยังไงก็ดวงเปลี่ยนแล้วอยากได้จังเลยนักพยากรณ์วาสนาว่ายังไงตอบให้ค่ะถามเองตอบเองให้เลยนะคะ ลักษณะโชคลาภที่คุณควรสังเกตนะคะ หลังจากดาวเสาร์ย้ายนะคะ คือตัวเลขนะ ตัวเลขมรณะ นั่นหมายถึงตัวเลขมรณะคือเลขที่บ้าน เลขที่บ้านเก่า ทะเบียนรถที่เพิ่งซ่อม นะคะ หรือตัวเลขที่มาจากการสูญเสียนะคะ มันก็จะเพราะว่าดาวเสาร์อยู่ในภพมรณะไอของพังของเสียแล้วมันมีตัวเลขอ่ะ อยู่ดีๆได้แบงค์ขาด แบงค์ขาดได้แทนแบงค์ขาดมาเครียดเครียดเครียดแต่เอา2ตัวหลังแบงค์ขาดนะแบงค์ขาดไม่ใช่คุณฉีกเองนะคือหมายถึงแบงค์ที่เขาคุณอาจจะได้รับจากการซื้อของแล้วได้แบงค์ขาดมาคุณเอาตัวเลขไปซื้อ ตัวเลขอะไรที่มันเก่าๆอะไรแบบเนี้ยมีโอกาสนะคะหรือการเดินทางนะไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่วัดวาโบราณสถานคุณก็ซื้อลอตเตอรี่แถวนั้นแหละนะคะหรือไปลองเสี่ยงเซียมซีดูก็แต่ไม่อยากให้ไปโฟกัสเรื่องโชคลาภเพราะมันเป็นดวงบุญของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะมันเป็นดวงบุญนะเพราะฉะนั้นก็มากน้อยเอาเป็นว่าให้มีโชคข่าวดีด้านการงานกับการเงินที่ดีก็แล้วกันนะอ้าว แล้วการเงินล่ะจะเป็นยังไงการเงินก็เปลี่ยนทิศไปด้วยละค่ะ ออร่าเศรษฐีบังเกิดนะคะนั่นหมายความว่า พอเข้าสู่ช่วงกลางปีเป็นต้นไปนะคะ พอ ดาวพฤหัสนะคะเข้าสู่ภพที่เป็นคุณเนาะ นะคะก็จะส่งผลให้ตัวของคุณเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์ได้พลังได้อานิสงส์การเงินที่สูงมากนะคะมีคนมาติดต่อนะคะหรือบางคนอาจจะ นำเสนอโอกาสใหม่ๆให้กับคุณก็ได้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์จากรายได้เสริมงานเสริม งานโปรเจกต์โครงการพิเศษงานฟรีแลนซ์ที่เข้ามามากขึ้นนะคะเงินปันผลที่มาจากการลงทุนในอดีต หรือลอตเตอรี่ที่ไม่เคยตรวจเลยในอดีตนะคะที่ยังคงมีผลอยู่นะไปเอามาตรวจนะคะ งานเงินปันผลต่างๆ voucher ที่เก็บจนลืมนะคะหรือแม้กระทั่ง ของขายเครื่องรายคามเก่าๆขายของเก่ามันจะดีนะจริงๆแล้วคนที่อยู่ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยถ้าคุณเปิดร้านรับซื้อของเก่าขายของเก่านี่จะดีมากๆนะคุณอาจจะได้เจอของดีๆนะ ส่งผลดีมากๆเลยนะคะ การลงทุนในช่วงเวลานี้นะด้านการเงินก็เน้นสั้นไม่ได้ค่ะดาวเสาร์ต้องเน้นระยะยาว เพราะมันจะเสี่ยงเกินไปถ้าคุณลงทุนปุ๊บแล้วได้เลยลงทุนเล่นอะไรที่มันปุ๊บปั๊บเนี่ยไม่ดีแต่ถ้าเน้นการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงสูงนะคะมันก็ช่วยพัฒนาตัวเองช่วยในการดูนะลงทุนในหุ้น S&P 500 ค่อยๆดูไปซื้อขายหุ้นแบบคือคุณต้องทำอะไรช้าๆ ไม่อย่าหวังผลอะไรปุบปับรับโชคไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่นะคะ ให้ระวังช่วงเมษาพฤษภามิถุนานะช่วงมิถุนาคือกลางๆปีอ่ะให้ระวังเรื่องดาวการเงินนิดนึงค่ะเพราะเขาจะเดินถอยหลังในช่วงนี้เนาะคุณอาจจะสื่อสารผิดพลาดการพูดแล้วเสียทรัพย์ได้คุณต้องระมัดระวังกลางเดือนนิดนึง ก็คือกลางปีก็คือระวังช่วงเมษาสงสัยจะเสียเงินเรื่องของสงกรานต์เยอะๆเพราะฉะนั้นคุณจะซื้ออะไรคุณต้องดูเอกสารสัญญาให้ดีๆนะคะจะซื้ออะไรก็ตามรายได้ดีแต่คุณต้องบริหารการเงินให้เก่งๆนะคะถึงจะควบคุมรายจ่ายได้เพราะว่ารายจ่ายของคุณมักจะเกิดจากอารมณ์หรือความอยากได้กิเลสของคุณนะคะเพราะว่าแหม อึมครึมมานานฉันขอซื้ออะไรตอบโจทย์ชีวิตฉันหน่อยฉันขอลงคอร์สความงามซะหน่อยเบาได้เบานะเพิ่งเริ่มไปกันยาวๆนะคะทีนี้ เรามาดูในมุมมองของความรักกันบ้างเนาะอุ๊ยเดี๋ยวก่อนเรื่องไปต่างประเทศได้พูดไปหรือยัง ต่างประเทศนะบางคนอยากไปทำงานต่างแดนอ๋อพูดแล้วเนาะงานต่างประเทศงานทางไกลถือว่าดีนะ งานบริษัทข้ามชาติถือว่าดีโอเคพูดแล้วเพราะฉะนั้นอยากไปต่างประเทศมีโอกาสสูงนะคะ ในช่วงของ2ปีกว่าๆนี้ได้เลยนะแต่ว่าคุณก็ต้องฟูมฟักศักยภาพด้านภาษาให้ดีนะอย่าไปแบบโอ๊ยนะต้องมีศักยภาพด้านภาษาด้านด้วยนิดหนึ่งนะคะทีนี้เรามาดูด้านของความรักนะคะ ฟ้าเปิดเหมือนกันนะ เพราะว่าคนมีคู่นะเขาเรียกว่าความตึงเครียดมันลดลงเนาะจากเนี้ยคือที่คุณเคยเย็นชาใส่กันความโรแมนติกไม่มีอ่ะ อะไรเขาเรียกอะไรเวลาก็ไม่ค่อยจะให้พูดอะไรก็ไม่เข้าหูหายใจก็ผิดนะคะต้องย้ายออกย้ายเข้าห่างกับคนรักนะจากนี้ไปจะคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นนะคะความสัมพันธ์ที่คุณเคยรู้สึกว่า เรากับเขาไม่เข้าใจกันเลยมันจะดีขึ้นแล้วก็จะชัดเจนขึ้น บททดสอบความรักของคุณน่ะนะคะมันเคยเกิดขึ้นแล้วถ้าไม่ผ่านมันคือเลิกกันไปแล้วอ่ะคือปี67กับปี68เพราะฉะนั้น69ก็คือความแน่นอนความจริงแท้ของความรัก หลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของความรักที่คนมีคู่จะฟูมฟักนะสร้างอาณาจักรสร้างบ้านซื้อบ้านมีลูกนะมีลูกแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการ สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวก็คือเจอผ่านบททดสอบด่านหินมาแล้วบางคนสังเกตนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์2ปีที่ผ่านมาความรักของคุณอาจจะ มีการทะเลาะกันมีการจับได้เรื่องของการนอกใจ แต่ถ้าคุณผ่านมาได้มันก็คือการเป็นคู่แท้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนโสด เสน่ห์ของคุณอะไปอยู่นู่นเลยค่ะ มิถุนานะ ประมาณต้นมิถุนา เสน่ห์เยอะนะคะ แล้วก็เสน่ห์แบบจับต้องได้จริงๆก็เด่นตั้งแต่พฤษภาแต่เอาว่ามิถุนาเป็นต้นไปดีกว่าน่าจะเหมือนกับพลังงานที่มันขึ้นถึงขีดสุดน่ะ เสน่ห์คุณก็มีถึงขีดสุดเหมือนกัน คุณมีเกณฑ์ที่จะพบความรักนะคะ จากการออกไปพบเจอพบปะผู้คน ไม่ว่าจะเป็นการไปประชุมนอกสถานที่ การได้เป็นตัวแทนเกี่ยวพันกับดวงงาน การไปเจรจาธุรกิจใหม่ๆ การออกสังคม การไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ การไปงานรวมรุ่นนะ หรือไปงานอะไรก็ตามนะคะ หรือไปเรียนเจอเพื่อนใหม่สังคมใหม่ คุณจะมีพ่อสื่อแม่สื่อเป็นเพื่อนฝูงเนี่ยแหละค่ะ แนะนำรู้จักบอกต่อ แล้วคุณก็จะเข้าสู่เกณฑ์ของความรักหรือการได้ดูใจนะคนโสด บางคนเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของการพบคนถูกใจผ่านสื่อออนไลน์นะ หรือกิจกรรมที่คุณชอบนะ ชอบไปเล่นออกกำลังกายที่ไหนที่ไหนคุณอาจจะเจอก็ได้นะคะ ไปปั่นจักรยานปั่นกันแล้วก็ปิ๊งกันได้นะคะ ถ้าถามว่าความรักครั้งนี้ เข้าสู่เกณฑ์มั่นคง มีความชัดเจนมากขึ้น คุณจะไม่ค่อย หวือหวาว่าเขาจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่คุณจะมองความรักเป็นความแน่นอนนะคะ คุณจะไม่ได้วางสเปคว่าที่ต้องหล่อต้องสวย แต่คุณจะมองว่าเขาเป็นคนที่ใช่ เขาเข้ากับได้ เข้าได้กับครอบครัวเราไหม เขาพูดกันรู้เรื่องไหม ความชอบคล้ายคลึงกันไหม ถ้าต่างกันแล้วมันเป็นยังไง มันจะเป็นช่วงที่ค้นเจอรักแท้จริงๆอะค่ะ สำหรับคนโสด แต่ถ้าอยากไปขอพรความรักก็แนะนำนะคะ ไปขอพระแม่ลักษมีที่ตึกเกสรวิลเลจได้เลย ก็จะเป็น พลังงานการขอพรความรักที่ดีค่ะ แต่ถ้าอยากเสริมมงคลสิริมงคลให้กับปีนี้ 2569 แบบตรงกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เพราะว่า คุณเข้าสู่เกณฑ์สะสางเรื่องเก่านะ เพื่อปลดล็อกชีวิตนะคะ อริศัตรูรู้แล้วใครเป็นใครนะ พ่ายแพ้กันไปถึงคราวสิงคืนชีพ แต่อย่างไรก็ตามก็ควรจะทำบุญขอพรให้กับตัวเองนะคะ ถ้ามีโอกาสอยากจะแนะนำนะคะ ให้คุณเติมน้ำมันตะเกียงนะ หรือไปไหว้ขอพรองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ถ้าสะดวกนะ ถ้าไม่สะดวกนะคะ คุณก็ไหว้ขอพร วัดแถวบ้านคุณอะเป็นการขอพรนะคะ ขอพรเป็นถวายดอกไม้สดของใหม่ไม่ใช่ของเวียนนะ ก็อาจจะช่วยในเรื่องของการเสริมกำลังใจที่ดี เสริมสิริมงคลที่ดี และก็ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย เขาเรียกว่าจบเรื่องเก่าเข้าสู่โหมดชีวิตใหม่ เรื่องราวใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆที่สมพงษ์ดวงและจังหวะชีวิตที่ดีค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ดาวยกดาวย้ายเขาก็วนๆเวียนๆ เราก็มีดาวดวงอื่นคอยคุ้มครอง คอยปัดเป่า มันก็มีทั้งสุขและทุกข์เป็นเรื่องปกตินะคะ ของวิถีมนุษย์อย่างเราๆ ก็เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณมากๆสำหรับการฟังมาจนถึงตรงนี้ หรือใครอยากจะสนับสนุนนักพยากรณ์วาสนาเป็น เป็นแบบว่า เอ้ย เอาไปกินกาแฟค่ะ ไปดื่มกาแฟแก้คอแห้งก็คำอธิบายใต้คลิปนี้นะคะ หรืออาจจะกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณสนับสนุนช่องที่ทาง YouTube จัดทำขึ้น หรือแชร์คลิปนี้เป็นพลังงานให้กับความตั้งใจของนักพยากรณ์วาสนาก็ขอบคุณมากๆ วันนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะ มีความสุขมากๆกับช่วงของการปลดล็อกชีวิตอีกครั้งในปี 2569 มีความสุขมากๆค่ะ